คุณคุณแม่เหรียญก่อน อ่าโอเคครับ ครับ ครับต่อไปคุณแม่เหรียญเลี่ยมเงิน จะเป็นผู้มอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอังกุล โดยมีคุณ คุณครู นันทพรเทพแต่ครับเป็นผู้รับมอบ
ซึ่งเป็นการมอบทุนสาธารณประโยชน์ ให้แก่ชุมชนมีวัดโรงเรียน
ครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณบุญเลื่อนบุญมี
เป็นการมอบทุนสงเคราะห์เนาะ
ไม่จะ สุธรรมบุญมีครับผมขอขออภัย
ในงานฌาปนกิจของคุณแม่บุชัยศีรษะ
เป็นผู้ รับมอบเป็นผู้มอบให้กับ
ลูกเต้าลูกหลาน ได้จัดทุนมอบ
วัดบ้านอังกุล โดยมีคุณกลั่นนาคนวลนะครับ
ถวายวัด โรงเรียน
เป็นผู้รับมอบ
และศูนย์เด็กเล็ก
เป็นตัวแทนของวัดนะครับ
กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้าน ได้มอบทุนเอาไว้นะ
คุณสุธรรมบุญมี เชิญข้างหน้าครับ ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณกุหลาบวันคีรี เป็นผู้มอบ ให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านอังกุล ผู้รับแทน คุณพัฒน์หงโสภาครับขอเรียนเชิญครับ เป็นสมาชิกอบตของบ้านอังกุลครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการ พิธีรับมอบสินไหมจากไทยประกันชีวิต โดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สาขาขุขันธ์ นำโดย ผู้จัดการภาคอาวุโส นายวิชัยระงับไทย ผู้บริหารศูนย์สหัสศรีสุวรรณ ผู้บริหารศูนย์ชนิดาภาทิพย์ รุ่ง ผู้บริหารศูนย์นารีลานตวง ผู้บริหารหน่วยอตินุช เป็นดอน คุณนันทนาคงราช คุณวีรศักดิ์นนทชัย และเจ้าหน้าที่ครับ มอบเงินสินไหมจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาท พร้อมของชำร่วย และพร้อมสลากเงินสดด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ เชิญ ตัวแทนลูกหลานครับ
การมอบทุน ประกันชีวิตนะประกันชีวิตเป็นประกันชีวิต เป็นการมอบทุนกันมัน กับลูกเต้าลูกหลานนะลูกเต้าลูกหลาน จากบริษัทไทยประกันเป็นได้เก่าประกัน
ครับต่อไปจะเป็น
ประกันก็ได้รับ
ใครขอนำประวัติของคุณแม่บุชัยศีรษะ
สินไหม สินไหมเมื่อเสียชีวิต
ครับ
เมื่อเสียชีวิตลงไปก็ได้รับสินไหมกัน
โดยสังเขป แม่บุชัยศีรษะเกิดเมื่อวันที่ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่บ้านนากุล ครับ ตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของพ่อคำ คุณแม่เดียว มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน แล้วก็ได้สมรสกับคุณพ่อลีบุญมี มีบุตรด้วยกันสี่คน ครับ ตลอด อายุของคุณแม่ ครับตั้งใจทำงาน กระทั่งไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่เห็นแต่ความเหน็ดเหนื่อย เป็นที่รักของครอบครัว
กำลังอ่านประวัติกันเนาะกำลังอ่านประวัติผู้วายชนกันอยู่
และญาติพี่น้อง ทุกท่าน
ในช่วงนี้ การประวัติ
คุณแม่บุ
อย่าประมาทในการทำบุญ
ชัยศีรษะ ได้เสียชีวิตลงในวันที่ยี่สิบสอง
จากสิเฮาสิตายไปเมื่อใดก็บ่ฮู้
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อยู่ๆก็ตายไปก็มี มันเลือกเลือกตายบ่ได้เลือกตายบ่ได้
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คนเฮาเกิดมา
ด้วยโรคช
อ่าวันนี้บ่พ้นความตาย
ครับ
อ่าสิตายช้าหรือตายเร็วแค่นั้น
ลำดับต่อไป จะเป็นการ
ตายช้าหรือตายเร็วแค่นั้นเนาะ
ทอดถวาย
อ่า
ผ้าบางสกุล
อ่าบางทีบางท่านก็ยี่สิบปีสามสิบปีตายก็มีห้าหกปีตายก็มีตายในท้องก็มีคลอดออกมาตายก็มี อ่ามันเลือกความตายบ่ได้ แล้วแต่บุญกรรมของผู้ใดที่สร้างมา เวรกรรมของแต่ละบุคคล คือเป็นกรรมนะเป็นกรรมของแต่ละบุคคล กรรมดีกรรมชั่ว ที่ได้สร้างมาตั้งแต่ อดีตชาติหรือแต่ใดมาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ ทีนี้ก็บ่ฮู้ ท่านก็เกิดมาอยากเห็นแสงตะเวนนะเขาในจักเทื่อ เกิดมาคืนหนึ่งสองคืนตายไปก็มี บางท่านก็โอ้ผู้อายุยืนก็อายุยืนหลาย นี่ละ เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะเบิ่งบรรยากาศเอา
ครับ ต่อไปจะเป็นการทอดถวายผ้าบังสุกุล จะขอ เชิญแขกผู้มีเกียรติครับ เป็นตัวแทนของ พี่น้อง ที่มาร่วมฌาปนกิจศพของคุณแม่บุไชยศะในวันนี้ ครับ ท่านที่หนึ่ง ท่านผอ.สุประโชคสำราญล้ำผอ.โรงเรียนบ้านอังกุล ขอเรียนเชิญครับ ท่านที่สองผอ.สำเร็จ ชาญพินิจ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอังกุล ผู้ที่สาม ตัวแทนจากบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สาขาขุขันธ์ นายวิชัยระงับภัย ขอเรียนเชิญครับ ท่านที่สาม คุณพ่อกรุดตะเคียนจันทร์ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกสุพัฒน์อุดม ขอเรียนเชิญครับ ท่านที่ห้า คุณ วีรศักดิ์นนทชัย ครับตัวแทนจากประกันภัย ไทยประกันชีวิต ท่านที่หก คุณนิสิตชัยศรีศักดิ์ ครับประธานสภาอบตตำบลใจดี ครับขอเรียนเชิญครับ ท่านที่เจ็ด คุณวงสะเทือน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ตำบลห้วยสำราญขอเรียนเชิญครับ
แค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก่อนก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีแม่งกันทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับเบิ่งรับชม ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดี